เล่นได้นะเล่นได้นะ
ไม่จับ ไม่จับมึงโดนไมค์คอนโทรลเอาดิ
ไม่มีอะดิเอาป้อมก่อนดีกว่า
ไอ้บ้าโดนสวน
เฮ้ยกูบอกเอาป้อมก่อนมึงจะไปบวชทำเหี้ยอะไรอ่ะ โอ้ย ภาษาไทยวันละคำอันนี้กูต้องสอนแล้วมั้งเหี้ยไมคอนโทรล
โอ้โหสวยจัด ลำสวยจัดลำสวยจัดจังหวะนี้ mega kill mega kill จะเป็นของ
เหี้ยกูปล่อยดีกว่าเหี้ยเดี๋ยวมันได้คอนเทนต์
ลาดแม่งเลยเฮียโคตรสตรีเลย
ข้านะเอาทุกอย่างไปไว้ที่นั่นหมดแล้ว
ก่อนนี้วิธีการล้านนี่ วืบแล้วก็โบ้ง
เฮียเลยเฮียมากจริง
เรื่องจะหมดแล้วพี่
ตีล่อ
บีบมาปิดคนอะบีบมาเล่นคนอะบีบมาเล่นคนดิบีบมาเล่นคนดิ
พี่กรณ์บีบไปเล่นพี่กรณ์บีบไปเล่นพี่กรณ์มาชิวบีบไปเล่นพี่กรณ์มาชิวบีบไปเล่นก็ได้หรือว่าใคร
ไม่ตีล่อ
เอาดิเอา
ก็ได้ผม
เว้ย
ดิเอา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 ดิ
ไปเลยไปเลยมีล้างมีล้าง
ลองมันยกลองมันยก
ถอยมาได้ผมถอยมาใกล้ๆผมถอยมาใกล้ๆผม
นกโดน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 
ไปเล่นได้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 
ถอยมาใกล้ๆผมได้ พี่แจ๊คหลัง
เฮ้ย
ตันโดนตัน
พี่แจ๊คหลัง
บีแจนฟิกบีแจนฟิก
โดนตันโดนตัน ได้ได้ได้
ให้
ตายตายน้องตายน้องตายน้องตาย
ได้ได้ได้หมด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 
ดักดัก
กลาง
ได้หมดได้หมด
ดักดัก
กลาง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 
ไปแบ่งคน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 
ดักแล้วปล่อยล่างไม่เป็นไร
โอ้
เอาดักเอาดักโซนดักโซนดักโซนดักแล้วปล่อยล่างแล้วปล่อยล่าง
มีล้างแล้ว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 
เครอมันชนนะ
พี่กรณ์หลังพี่หลังพี่
รอมันมาชนนะตอนนี้ฮิวก่อนก็ได้ฮิวตัวเองไปก่อน
มี น้องอยู่ตัวเองเราทราบ
เอลสูจะตายครับ
มาดิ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 
ดักนะดักนะดักนะ
เอลสูต้องกลับไปรีนะพี่เอลสูต้องกลับไปรีนะ
มันต้องมีคนกันบนเว้ย เฮ้ยมันเรือ
เอาอับมั่วแทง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 ได้
งอ งองอ
ล้างเลย
จัดเลย
ล้างเลยลุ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 ย
ทุเรนเกือบตายทุเรนเกือบตาย ผมโซนสูงนะพี่ผมโซนสูงเมื่อกี้
แล้วกี่เซนแล้ว ไม่มีล้างนะเว้ย
โซนสูงเซตหยอกปุดออกไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรไหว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  ตายหนึ่ง
หลงไม่ตายหลงไม่ตายหลงไม่ตาย
รับให้ไหวเล่นสุดเล่นสุดเล่นสุดได้ป่ะเล่นสุดได้ป่ะ เอลสูตาย
ได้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 สบาย
เล่นสุดได้ป่ะเล่นสุดได้ป่ะสวย
พี่อยู่กับหลวงนะพี่อยู่กับหลวงนะพี่อยู่หลวงอยู่นะ
เล่นอยู่กับพี่
ไปเลยไปจบเลยไปจบเลยไปไปไปจบ
จบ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 
จบได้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 
เอาดีเฮ้ยเฮ้ย
แล้ว
เฮีย เจ้ากูที่เจ้ากูที่
ตันแม่งโปเหรอโปเหรอฟิกฟิกฟิกปืนลูกบอลเกงกิเออสวยน้องชายเดี๋ยวพี่ลงให้
เล่นได้ เล่นเล่น เฮ้ยผม เฮีย
พี่ลงให้พี่เห็นแล้วตัวเล่นมาเดี๋ยวพี่รับเอง
เล่น
แปะแม่งเลยควายตัวเฮียนี่ต้องโดนไอ้เฮียต้องโดนกลาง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 ครับพี่ชาย
แปะแม่งเลยตาย
ทันไม่ต้องตกใจรับทันอย่าตกใจอย่าตกใจ
พี่ก อย่าตกใจน้องอย่าตกใจอย่าตกใจ
ลงไปเอาเลือดไป
กูรอไม่กูรอยอนยิงกูไม่เอาไม่เก็บไม่เก็บให้ยอนยิงกูเฮ้ยอะไรนี่
เข้าใจมันได้
อะไรนี่
ป้อมยิง
เนาะต้องยิงกูไอ้เหี้ยพ่อมึงเหรอ
แต่บอกว่ารอยอนยิงไง
รอยอนยิงยอนไม่ยิงไอ้ป้อมยิงกูก่อนเลยไอ้เหี้ยอะไรนี่กูเข้าพร้อมคีบยัยแม่ป้อมยิงกูไอ้เหี้ย
ไม่มีบินนะก่อน
อันตีต้องรันแล้ว
ให้มันตอนนั้นมัน
สวนดิสวนดิ
เข้า ไหลไปไหลไป
ไปแล้ว
เออ ไหลไปไหลไป
ดูตัวที่เกิดก่อน
ยอนฟิกยอนฟิก
เดี๋ยวเส้นพลิกเส้นพลิก
ระวังซ้ายระวังซ้ายระวังซ้าย
บังเหยียดแหมม ไอ้เหี้ยพวกมึงหลบหลังกู้หลบหลังกู้เดี๋ยวยอนยิงมา
ทางกู
กูคือแผ่นหลังกูคือหนวดขาว
เปิดโรนเดอร์มันยังอยู่กลางอยู่เลย
ฝังละ
โดนฝังว่ะ
ยกซ้ำด้วย
รอ รอดนะรอดนะ
มา วันเดอร์เข้าหลัง
กูจ้วงได้หมดอะค้ำกูดิกูจ้วงได้หมดอะไอ้เหี้ยมาดิ
ยำให้ยำให้ยำให้ มีล้างผม
ออกโดน
ไม่เป็นไรนะ
ล้างแล้วยกแล้วยกแล้วเล่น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 
กูยิงได้ไอ้เหี้ยเล่นเลยไอ้สัตว์กูยิงได้ค้ำให้กูพอเนี่ยเดี๋ยวกูโดนเนี่ย
ไม่ล่าต่อได้นะ
กูไปล่างแล้วไอ้เหี้ย
ระวัง
ไม่ล่าต่อได้นะ
กลางเวฟเข้ากลางเวฟเข้า
เข้าสองเลนน่ะ กูยิงได้หมดอะใครจะเอาอะ
เทลเจ็บเทลเจ็บเทลลงรีเทลลงรี
ไปเลยไปเลย
โซนให้พี่พอโซนให้พี่พอโซนให้พี่พอเอ้ยไปไหนกันนะ
กินเร็วมาได้เนี่ย
เอาเรียมาก็ได้เอา
หลวงเลยหลวง
ออกโดน ไม่โดน
ล่าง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 
ล่างเยอะ
วันเดอร์อันติแล้ววันเดอร์อันติแล้ว
ยกแล้วยกแล้ว ออกโดนเทล
ตีบ้านแล้ว
ได้เดี๋ยวจะ
สวยสวย
กูจะเอากลางนะกูจะเอากลางนะใครจะเล่นก็เล่นนะกูจะเอากลางนะ
กลางแล้วถอยนะถอยกลางแล้วถอยดันเปิด
50วิ
กลาง
ดันบนก่อน กลางแล้วถอยกลางแล้วถอยฟังแต่กูไอสัตว์ไอส้นตีนในหน้าหี
โดน เอ้ยชิวช็อตแล้ว
ได้ตั้งแต่
ระวัง ฟังแล้วฟังแล้วฟัง
ไอ้มาขังนะ
ยกแน่นอนเอ้ยเอาบาดัมก่อนบาดัมล้างแล้ว
ฟรีอยู่ฟรีอยู่ ให้มัน
ตาย
ไป
กูยิงได้นะ
เออหมด
เร็วมาเร็ว
กูยิงได้นะกูไปแล้วกูไปแล้วหยัดแม่กูไปแล้วหยัดแม่
พอพอใจเย็นใจเย็นใจเย็นใจ
หลวงหลวงให้หลวงเข้าจังหวะสองให้หลวงเข้าจังหวะสองให้หลวงเปิดให้หลวงเปิดใจเย็น
ดัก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 กอดขึ้นกอดขึ้นเด็กๆไปเลย
โดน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 
พอแล้วพอแล้วถอยก่อน
เปิดมีฟิกปะ
เฮ้ย
ไม่ทัน เฮ้ยรับพี่บอลรับพี่บอล รับได้รับได้
ไอ้กอนเอาเมก่อนดิ
ได้
สวัสดีแล้วพอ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 แล้ว
กลางกลางกลางขึ้นบ้าน
ทำไว้ก่อนเราได้ดักเราได้ดักใจเย็น
ไปเกิดแล้วไปเกิดแล้ว
เปิ้ลเอาไหมพี่ได้ป่ะ
ไม่ถอยเลย ถอยเลยถอยเลยบนอยู่
เออไม่อยู่ไม่อยู่เฮ้ยไม่อยู่เฮ้ย
พอหลวงไม่อยู่ เอาไหวไหว
กูยิงได้กูยิงได้กูไหวถ้ากูอยู่อะไหว
ไหว
แต่กูไปแล้วนะ
เทลฟิกเทลฟิก
พวกมึงเล่นกันเลยไปดันกลางนะ
ลงดันบนมาอยู่ลงดันบน
ต่อเนี่ยก็ไม่ถึงนี่นะ หอกโดน
เล่นไปเลยอย่าให้คลิปอย่าให้คลิปตายอย่าให้คลิปตาย เดี๋ยวมันจะดันคลิป
โรลอนยก
แล้วต้อง
โรลอนแข็ง แข็งไม่ทันแข็งไม่ทัน วิกเกอร์โดนเทล
คลิปเข้าคลิปเข้า
เทลเสียเทลเสียเกิด
คลิปเข้า คลิปเข้าแล้วคลิปเข้าแล้ว
ปล่อยจอยแล้ว
ไป
ทำอะไรอะดำ
พี่บอลดูหน่อยป่ะโอเคมันวิ่งมาแล้ว
เราเปิดเรื่องเราต้องเล่นก่อนอ่ะเรา
มึงรอตรงนั้นเลยไอ้เหี้ยไม่ต้องแหย่หน้าออกมาบอกไอคิวเต็มหมด
ผมปิดดูกิ๊กซี่ดิ
12 วินั่นนะ
นั่นนะ
ที่ล้างให้
เล่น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 
ร่วงร่วง
ตัน
นะ
ร่วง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 เออกิ๊กต้องร่วง
ตันให้ตัน
ยืนไหว
ลงไปลงไปใครจะตายลงไป
ให้ตันให้
ร่วงจะร่วงจะร่วงจะร่วง
ผมลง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 
ต่อเลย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 
โต้
จบได้นะ โฟกัสโฟกัสโฟกัสหน่อย
จบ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 
กลางเข้า
ไปไป
ก่อน
กลางเข้า
ไปรีได้ก่อน
ไปไปไป
กลางเข้าดูกลางดูกลางดูกลาง
เจ็บมาก
เออ
ได้นะพี่เปิดได้เปิดได้ ทำไมมันไปทางนั้นนะ
ยีหน้ามา
เทลเจ็บเทลเจ็บ
เทลเจ็บมากนะกูมีอันตีแล้วตอนเนี้ยมันสู้ได้
ไม่ได้ก็ไม่รู้ว่าไงแล้วบ้าช็อต
เอาดิ
อ๋อเจ๊ก่อนดิ
แข็งแข็งแข็ง
ปามันปามันปามัน
บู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 
ไปเลยเพื่อนไปเลยกูอยู่กับมึงเสมอ
ไปไปไปเอาเทลเอาเทลไอ้ก้อนกูพอไปฟาร์มต่อไปไปสู้สู้สู้
เออ ดีตรงนี้
มันยังไม่ถึงเวลาเลยวะเดี๋ยวมันก็ถึงนะ
เทลครึ่งหลอดเทลครึ่งหลอด
พรุ่งนี้
คิวลงมาคิวลง
โอ้โหจะถึงกูอีก
โอ้ยแม่ถึงแม่นจังอ่ะ
มานะผมมานะ
กำลังไปกำลังซิลน่าจะไม่ได้เล่นนะเพราะซิลครึ่งหลอดอะซิลเจ็บมาก
เอ้ย
แม่นซะด้วยนะคนนี้
แปลกว่ะ
ไปแล้วเว้ย
เอาบัสเอาบัสเอาเลยเลย กูลาดแม่งเลยเกียร์แม่มันที่ไหนวะ
ซิลตาย ซิลตาย
มันเล่นไกลอ่ะ
เรา
นี่กูคิดถูกแล้วไอ้เหี้ย
มาครับ
เพื่อนรักอู้สวย
ไปเคลียร์ล่าง
มันถ้ากูกดไปฮิวไอ้ปืนก่อนนะเหี้ยกูว่าฮิวตายไป
หนัก
รอ
มา
เอไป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 
ว่าไอ้เหี้ยแก๊งมันเดินมาเว้ย
ไม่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 ทุเรนมาแล้วทุเรนทุเรนเดี๋ยวทุเรนมาด้วย
แก๊กมา นี่แก๊กขึ้นมาแล้ว
เดินขึ้นแล้วเดินขึ้นแล้วเดินขึ้นแล้ว
เคลียร์ล่างก่อน
นี
ไปเคลียร์ล่าง่ก่อน
โบ้ง
ได้ได้ได้
เอาเลยตายหาแล้วมึงเนี่ย
กำลังไปกำลังไป
ไอ้เหี้ย
เอาไอ้ก้อนแน่
กำลังขึ้นตามกำลังขึ้นตาม
ปิดอยู่ปิดอยู่ปิดอยู่
นี่เพื่อนรักกูสัส
ไอ้เหี้ยมันโอ้เจ็บไหม
อันตี5 วิคิวเล่นได้นะเว้ย
ไปเลยไปเลยไล่
น้องมานะน้องมานะ
ไปกับ
ปิดหลังดิพวกมึงอะ
แก๊กเจ็บนะ
โป๊กเลยตายเยอะ
แก๊กตาย
ไปแล้วไปแล้ว
ตาย
เออ
เดี๋ยว
เปิดจะทำไหน
เฮ้ยเหี้ย สวนเลยไหม ผมไม่ตายหรอก
ไปดิไอ้เหี้ยไปดิไปดิเข้ามาดิโอเคเข้ามาแล้ว
ตัวเล่นอยู่ล่างตัวเล่นอยู่ล่างเล่นไปเล่นไป
เล่นยังไงวะ
เทลฟิกแล้วเทลฟิกแล้ว
ก่อนเล่นได้ปะ
กลับมาเลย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 เออกลับมาเลย เอาดิสวนได้แล้วเออ
สวย
ไอ้คนที่รัก
มันตายกับอะไรกูยังไม่รู้เลยเหี้ย
ปล่อยกลางนะพี่มันปล่อยกลางนะ
มันช่วยกัน
เหี้ยโดนดึงดิเหี้ย
มันตันกูเลยก่อน
ป้อมเฟิร์สป้อมเฟิร์สป้อมเฟิร์สตีป้อมได้ปะ
เออมันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
กินหมดก่อนกินหมดก่อน
เอ้าเจ็บแม่
ตายแล้วเพื่อน
ไปดูนะ
กูโดนดึงไอ้เหี้ยแย่แม่ อยู่กันห้าตัวเดินโดนกูนี่นายเด็กเด็ก
<laughs> ไอ้เหี้ยล้างไม่ถึงด้วยไอ้เหี้ยกูเลยไม่กด มึงเลิกให้หมาหอนได้ไหมขอร้องละ กูหลอนจัดเลย
ทำไมมึงต้องยึดหมาด้วยวะไอ้ก่อน
อะไรนะเออ เลี้ยงไว้เยอะไง
ไอ้เหี้ยทารุณกรรมสัตว์ไอ้สัตว์
เออดูบัสดิดูบัส
เหี้ยคุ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 ย
สวยได้ทุเรียนสวย
ได้หมด
ด้านล่างอยู่
เอาดักต่อย
ด้านล่างอยู่เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิด
อุ้ยเหี้ย แม่งให้หมดตัวเลยเหรอวะไอ้เหี้ยกับตาย
ให้มีคนมากันล่างก่อนคลิปมาไปทำเลน เดินสามไม่ปักเดียว
ไม่มี ไม่มีไม่กล้าคลิปมีแต่คลิปมันม่วง
อุ้ยเหี้ย
เฮ้ยกระโดด
อันนั้นแหละ
ตาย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 ไอ้ควาย
ไปว่ะ
ให้
ไปเลยแบบ
เอาต่อได้ต่อได้
ระวังเทลระวังเทลระวังเทล
ฝากด้วยคิว
บัสโฟกัสเทล
เทลก่อน
ได้เทลได้เทล
ดูคิวหน่อยดู
ยำเย็นได้
มีเกิดมีเกิดมีเกิด
คิวหน่อยสวย
ดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่ รับบาสอยู่รับบาสอยู่
เล่นได้
จะตายไปแล้วเว้ย
เอาเลยจบไปเลย
เอ้ย
เกือบโดนตายบอกกัน
เฮ้ยสวย
อ่ะดูเหี้ย
มา
ปืนไอ้เหี้ย
มันเหลือเฮ้ยเหลือใครวะ
เดี๋ยวแก๊ก
โอเคกลับบ้านได้โอเค
คนใต้ในอยู่บ้าคนใต้
ไปดิสวอร์ดแป๊บ
เอฟนี่นะเอฟ
เอลสูไว้เอลสูอยู่ตรงนี้อยู่มุมสุดเลย
เอาดิเนี่ยมันเข้ามาหามึงไงนี่
ได้
เอ้าฮิปหายละ
ไอ้ก้อนจ้า
เรียบร้อย
ไอ้เหี้ยเอ้ยมุมไม่ดีไอ้เหี้ย
ขอบคุณขอบใจ ถอยแล้ว
เดี๋ยวมันอ่านเกมขาดว่ะเดี๋ยวมันพิมพ์มาว่าขอบคุณแล้วเราก็เปิดบัฟมวยฟิกมวยฟิกนี่มวยไม่ฟิกนี่
ไม่ต้องกลับมึงอะรอบเนี้ยไอ้เหี้ย
เอา
ดูต่อเลย
ฟิกเกอร์ด้วย
เฮ้ยถ่ายแล้วถ่ายแล้วถ่ายแล้ว เล่นได้เล่นได้เล่นได้ได้สองได้สอง
ปืนไหว
ได้หมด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 
ตีพี่คิว
โอ้ขากูสั้น
ตีพี่คิว
หาพี่บอล
จังวะไอ้เหี้ย
อุ้ย อุ้ยคมจังเลยอ่ะ
เดี๋ยวหน้ามาพี่
แล้วก็ไม่มีฟิกพี่
มาอีกแล้ว
ไม่มันขี่เรือแล้วนะ
ย่ำสวย
เรียกมันเรียกแล้วมันเรียกแล้วก่อนกลับมา
ได้
สอดสองรอบพี่
นี่เอา
เอามา
มานี่เลย
มาฝากเอาของฝาก
แกแค้นเราไป
เฮ้ยใครหนีมามีคนหนี
แกแค้นเราไป
มึงกลับมาทำไมกลับมาทำไมกลับมาทำไมมึงกลับมาทำไม
ตายมา
ได้บนได้บน
เอาไม่เข้าวงไม่เข้าวงโนฟิก
<laughs>
ตอนไม่จับวงอะเมื่อกี้
เออน้องลืมลงเมื่อกี้
ตัดให้ตัดให้ตัดคลิปหลังให้
เรียบร้อยคิวชน
ได้ป้อมได้ป้อมได้ป้อมปืนไล่มันไว้น้อง
คิวชนคิวชน
เราจะเอาป้อมมัน
คิวชน คิวชนคิวชนได้ของแถม
แกไม่รอดแน่
ได้ของแถมนะได้ของแถม
คนอีสาน
ของแถมครับของแถมซื้อหนึ่งแถมหนึ่งครับ
เนี่ย
ไม่ต้องกลับมึงไงไอ้เหี้ยไม่ต้องกลับ
เฮ้ยพี่ทอง ก็ไม่ได้พี่ทองก็ไม่ได้
ไปไปเยน่าไปเยน่าไปถอยก่อน
มานะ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 
เยน่าไปถอยก่อน
ก็เดี๋ยว ล้างพี่ล้างนี่
ถอยดิเฮ้ยเล่นได้เหรอเล่นได้ก็เล่นไปนะ
เล่นได้เล่นได้
ทำไมเล่นไม่ได้
ได้หมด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 
เออเอาละ มองไงเล่นไม่ได้ไหวละ
เล่นได้ก็เล่นเลยสิ
กูชอบเสียงอันติมึงจังเลยชิว ทำบนไปเลยก่อนมันอยู่ล่างอะ มาปักวอร์ดไอ้เหี้ย อย่างติ๋ม
เฮ้ยกำลังไปกำลังไป
ไปเกิดเลยมึงไอ้เหี้ย เพื่อนรัก
เอา
อะ
ป้อมล่างได้ป่ะป้อมล่างได้ป่ะ
เพื่อนกูไปเกิดซะแล้ว
เอ้าไอ้ แล้วกูตีป้อมแล้วไอ้เหี้ยนุ่นตายยังไง
เวคคาลิเบอร์แล้วมันเหลือนิดหน่อยมันก็เลย
เดิน
ในกลางนะในกลาง
ไปโดน
แต่เราเอาแล้วทำคลิปง่ายกว่า
เอาป้อม first ก่อนป้อม first ก่อน
เปิดเหี้ยอะไรเหี้ยแม่นี่ป้อม
ต่อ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 
เปิดห้าตัวแล้วเปิดห้าตัวนะเอาดาร์กได้
หึ
เฮ้ย
ก็เอา
หึ
นี่เราตีอะไรวะ
หึ หึ หึ
ตาบอด
เมื่อกี้ไม่มีใครเห็นอะไรใช่ไหม
ไม่มีใครตีป้อมกันเลยเหรอ
ตากูเกือบจะบอด
ไอ้ ไปละ
ตาเกือบจะ
นะ
ยีหนึ่งยีหน้าตัวเดียวยีหน้าตัวเดียว
ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อ
ก่อนอย่าเพิ่งเดินมาเดินลงล่างไป เดี๋ยวสูมันเดินมาปักวอร์ดเว้ย
เล่นได้นะล่างอ่ะไปเล่นล่างต่อได้ไปสวมล่างหน่อยดิ
รับหน่อยรับหน่อย
ไม่รับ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 
ไม่รับไม่รับไม่รับไม่ต้องมาแคร์ไม่ต้องมาดีกับฉัน
เป็นได้นะเว้ย
เอาไอ้เหี้ยนั่น
เข้าวง
จะส่วนตีแล้ว มันเสียฟิกด้วยมันเสียฟิกด้วย
จบเล่นนี่จบเล่นนี่จบเล่น อยากกลับก็กลับไปไอ้เหี้ยอยากกลับก็กลับ
จบเลยจบเลย
ไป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 
ไปไอ้สัตว์
พี่เจกำลังกลับอยู่
ได้กลับ เฮ้ยล่องมาแล้วล่องมาแล้วล่องเรือมาหาแล้ว
ทำไมเหลือกูอยู่คนเดียว วายโทษทีน้องพี่มีล้าง <laughs> ทะลุแบบไม่มีใครสนใจอะไรเงี้ย มึงไม่ต้องวิ่งมาตัดเลือดได้ไหมเพื่อนรัก
โอ้ย
โอ้
โอเค
มวยบาบา
เล่นได้ป่ะล่างอ่ะน่าจะหมดแล้วล่างน่าจะหมดแล้วเล่นไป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 
มันเป็นนาคอสนะเว้ยอย่าลืม
เติมอยู่ปิดอยู่ปิดอยู่ หลังอยู่ ปิดหลังอยู่ปิดหลังอยู่ปิดหลังอยู่เล่น
พิกเกอร์โยก
ตามนั่นแหละ
ได้ป่ะรับหน่อยดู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 
นั่นแหละนั่นแหละตามมึงไอ้เหี้ยไปดิ
ดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อยดูปืนหน่อย
อ้าวคุณลืมดูตัวเอง
ดูปืนหน่อยไอ้กรตายเลยเหี้ยดูปืนหน่อยไอ้ปืนไอ้กรมัวแต่ดูคนอื่นเหี้ยตัวเองตาย
<laughs> ดูปืนไง เอ้ยคอสคิวปืนคอสคิวได้ไอ้กอนมาล้านแล้วปืนช้าไปปืนมันมาแล้วปืนนั่นไง แม่งมาไม่พูดไม่จาได้ไอ้เหี้ย
มันจิ้มทีแล้วก็
ไม่เอาไป
ไอ้เหี้ยปืนยืนนานกว่านาคอสไอ้เหี้ยแม่ง
ทีนึง
เก่งข้างนะ
สับแล้วสับแล้วสับแล้ว ถอยนะถอยนะพอแล้วพอแล้วเช็ค
ใครโดนดึงอ่ะ
ไม่ได้โดนดึงแค่เข้าไป
ไอ้เหี้ยล่อมาหากูอีก
พี่คิวลำ ได้หมดปะ
โอ้โห
ได้หมดปะ
ขอให้หน่อยขอบคุณ
รับให้
มึงไม่เคยอยู่กับกูไอ้เปรต
โอ้ย ผมไปนะ
เดินต่อยใครไปเรื่อยๆใครไปเรื่อยๆ
ครับได้เรื่อยๆพี่ครับได้เรื่อยๆระวังซิล
ใกล้ใหญ่ใกล้ใหญ่อยู่
ฟาไหมเพื่อนเอาฟาไหม
ดึงไว้ได้ป่ะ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 
ดึงไม่ได้
ไหวเป็นไหว
กรมึงเลือกมึงทำอะไรหน่อยดิ
ไม่ใช่แก๊ก
เป็นไหวเป็นไหว
อะไร
เอาแก้ก่อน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 
ด้านล่างนะเว้ยเยอะไว้
รับปืนหน่อยดิไม่มีใครรับปืน
ที่เลยตรงนี้จะจบบ้านกันแล้วมึงเล่นต่อไอ้เหี้ย
แต่มึงยังให้ไปรับอีกเหรอกู
เขาจะจบบ้านกันแล้ว
เออเหี้ยบ้าเปล่า
ไม่รู้ว่า มึงไปรับ
เหี้ยเกมชนะที่บ้าน
จบเลยเพื่อนกูมีล้าง
คุณนายพี่คุณนาย คุณนายก่อนคุณนายก่อนคุณนาย
โอ้โหหนีโอ้โห
เออ
เกมเล่นกันสองคนพอไอ้เหี้ย
แม่จ๋าไอ้กูรำอย่างเดียวเลยยัดแม่มึงไม่ดูหรือว่าทีมมันตัวมันยังไงไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
ยีหน้าใบกูก็หมาเพื่อนที่
มึงปิ
เฮ้ยพี่
กูก็หมาไม่ดูเหี้ยอะไรเลย
เออบวกอย่างเดียวนะคิวนะ
มีฟิกไง
เออเกิดจะเออรับเลยพี่รับเลยกูก็ไม่รู้ว่าไอ้กอนมันไปเล่นทำไมตรงนั้นมันคง
ไม่พลาดเองแหละ
ไม่
เหี้ยต้องจัดแล้วไอ้สัตว์
ไหวแล้วเว้ยบาสเข้าดิ
กูเองข้างหลังอะกูเองไอ้เหี้ยกูเองเหี้ย
ไอคิวโดน
ใจขนาดตายโหงแล้วเหี้ยขนาดตายโหงเป็นเลี้ยว ข้างหลังกูเองนะขนาดตายโหงเป็นเลี้ยว
บาสเก็บหมดเลยบาสเก็บหมดเลย
ไอ้เหี้ยกูกดได้
บาสเก็บหมดเลย
บาถอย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 
คนคิวเฉย
เดี๋ยวไอ้เหี้ย
ควายจริง
อี
ไอ้บาเอ้ย
หล่อจะมาแล้วช็อตหล่อจะมาแล้ว
เล่นไม่ดูเลือดเลยเฮีย
เฮ้ยปืนด่าเลยเหี้ย
ช็อตจะหล่อ
ๆเร็วมากเกิดแล้วเร็วมากเกิดแล้วเร็วมากเกิดแล้วก่อนเล่นต่อได้เลย15
ปืนด่าแล้ว
วิเมียนติก่อนไปเลยไม่ต้องรีบ
ขอน้อมถวาย
พี่กรณ์กี่วิล้างครับ
มีแล้วจ้ะมีทุกอย่าง
ไม่พี่ว่าน้องก่อนไปทำบนเลยน้องก่อนขึ้นไปทำบน
เออ
นี่นี่นี่พี่กรณ์จี้ไปไหน
เลยพี่
เฮ้ย
สวยพี่
เล่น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 สวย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 มองหลังโดนพี่คิวโดนพี่คิวโดน
ล้างแล้วลุย เกี่ยวมากู
ดู
อยู่โดนเที่ยวเลยเที่ยว
คิวสองคิวสองคิวสอง
ไปแล้ว ย่าเอือ
โอ้ไม่ มันไม่มีอะไรแล้วนะเว้ย
ไม่ได้ดิไม่ได้ดิไม่มีดา
ดูดอะไร
เล่นได้เล่นได้เล่นได้หมดหมด
เมจแล้ว
เรื่อยๆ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 
หมดหมดหมด
มีเกิดนะมีเกิด
เก่งเลย
กูว่าแล้วไอ้ก่อนอย่าทิ้งก่อนอย่าทิ้งดอกเพื่อนตายฟรี
เพื่อนอีกแล้วไอ้เหี้ยไม่เป็นไรไอ้บัสไอ้
นะแล้ว
กูมีแข่ง
นะแล้ว
เผาอีก
ไอ้สัตว์
ลองรู้
ปืนไอ้ปืนใหญ่แค่กลับไอ้ปืนไอ้ปืนใหญ่แค่กลับขอมันขอมันขอพ่อมันไอ้ปืน
หามันปืนหามัน
ขอในนั้นแหละ เออขอไปเลย
กูว่ากลับได้แหละไอ้เหี้ยมาแล้ว
ไปดู
เฮ้ย ผลักออกกันดิ
คิดไหมไอ้ก้อนไอ้ก้อนให้ก้อนตายอีมึงไอ้ก้อนไม่ตายวะ ไอ้ก้อนไม่ตายแก๊กไว้
ลองรู้ว่าพวกนี้มันทำได้มันก็ไป